สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่หน้างานงานศพแม่ยายยังไม่เสร็จเลย นี่ก็รอพระมาสวดแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรดูบรรยากาศบ้านนอกก่อน บรรยากาศ ตอนเย็นๆสี่โมงกว่าๆจะห้าโมงแล้ว บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา นี่ก็หลังบ้านครับ นี่ก็สวดคืนสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ก็เผาแล้ว จะได้กลับไปทำงานแล้ว พามาชมบรรยากาศตอนสี่โมงครับพี่น้อง แดดจ้าเลย อันนี้ก็ทำนาปัง นี่ก็หญ้า นี่ก็หญ้าปลูกหญ้าไว้ให้วัว เขียวๆ วัวเขียวๆ บรรยากาศ ตอนสี่โมงจะห้าโมง อยู่นี่ก็เดียวร้อน เช้าเช้าร้อนหนาว เย็นมาลม กลางวันร้อน เย็นมาหนาว <coughs> มะม่วงออกเต็มเลย เย็นๆ บรรยากาศ ทำนาปังพี่น้อง เขียวขจีเลย บรรยากาศทำนาปัง <coughs> นี่ก็สูบน้ำใส่นา นี่ก็สูบน้ำใส่นาข้าว สูบน้ำบาดาลใส่นาข้าวครับ <coughs> แดดจ้าเลยครับพี่น้อง สี่โมงกว่าๆแดดเปรี้ยงเลย <coughs> อือฮึ ดูครับโอ้บรรยากาศกบร้องสูบน้ำเข้านา บรรยากาศครับพี่น้อง เย็นๆเลย <coughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ เย็นๆมาอยู่บรรยากาศ เช้าๆท้องไร่ท้องนา อือหือ <coughs> เมื่อคืนลมแรงแล้วก็เย็น ตกดึกมาเย็นเช้าเช้ามาเย็นสิบเจ็ดองศาตอนเช้าๆบรรยากาศ <coughs> บรรยากาศครับพี่น้อง เย็นๆอะไรทำ นี่ก็เลี้ยงวัวของ พ่อติตา เลี้ยงวัวซื้อมาซื้อวัวมาแล้วก็ขายไป บรรยากาศ <coughs> เช้าๆเย็นๆ <coughs> บรรยากาศเช้าๆเย็นๆสบาย นี่ก็เดินเข้ามาในบ้านแล้วนี่ก็ลมเย็นอยู่ข้างนอกร้อน เย็นๆบรรยากาศ บรรยากาศเย็นๆ ใจเลย อืม <coughs> ดูบรรยากาศ เย็นเย็น อยู่บรรยากาศตอนเย็นพี่น้อง ดูพืชผักสวนครัว ดู ส้มโอ ส้มโอลูกเยอะๆบรรยากาศตอนเย็น ไหน มาเลยพี่น้องมาเลย ปักซี่ สนี มะพร้าวมีแต่ต้นไม่มีลูก จอดเลยพี่น้องลูกไม่มีเลยมีแต่ลูกลีบ บรรยากาศใช้ได้ มาพี่น้องมา